หมามาหลบฝนครับมารอกินด้วย ฝนตกแล้ว 4:40 น.เริ่มตกครับ ตอนนี้ก็ตกอย่างหนักอีกแล้วครับดูน้ำฝนไหลลงบนก้อนหินของผมนี่ ไหลลงบนก้อนหินฝนตกบนกระจก และก็ตกบนถนน วันนี้ปรับ พื้นที่โขดนั้นเอาหินมากอง ข้างนี้เสร็จเลยคนเดียว นี่ จ้างลูกน้องบอกไว้แล้วตรงนี้ หนึ่งวันก็คือ400 บาท ไม่ต้องเสียอะไรสักสลึงเดียวแล้ว ทำเอง เป็นไงล่ะฝนตกอะรู้ไหม แหม ตกเข้าไปตกเข้าไปตกเข้าไป ตกเข้าไปฝน นี่นะครับ อันนี้คือ ที่อุดวันนี้ อุดแล้วก็ เอา น้ำหยดน้ำหยดน้ำหยด วันนี้ก็เอาฟองน้ำชุบปูน ทำเป็นหินฟองน้ำแล้ว ได้ส่วนนึงแต่ฝนตกไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าเลยเนี่ย แต่ฉาบปูนเกือบเสร็จทั้งหมดแล้วครับ หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น แรงขึ้น วันนี้ลมมาทิศ ตะวันออกเฉียงใต้ฝนมาทิศตะวันออกเฉียงใต้มันวนกลับอะ มันหมุนไปหมุนมาเนาะวันก่อนมาทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็มาทิศนี้ วันนี้มานี่ดูต้นมะยม ผมเห็นแล้วมันตั้งเขามาทิศตะวันออกแล้วก็มันหมุนไปทิศใต้ก็เป็นตะวันออกเฉียงใต้ก็ฝนมา ก็เอาโฟมขึ้นไป รองเพราะว่ารางนี้ต้องทำอุดใหม่เลยตรงนี้เริ่มรั่วแล้ว อุดใหม่เลยทีเนี้ย เดี๋ยวต้องหาอะไรรองแล้วเนี่ย นี่คือ หินที่ทำครับก็โดนน้ำไปแล้ว โดนน้ำ ต้องอุดไปเมื่อกี้นี่เอง เดี๋ยวครับค่อยๆทำวันละหน่อยละหน่อยเดี๋ยวก็เสร็จเป็นหินฟองน้ำติดกับหินกระเบื้อง ติดในรูสับๆไปต่อไปมันก็จะเป็นหินชุ่มน้ำครับทั้งหมด ก็จะปลูกต้นไม้ได้ นี่คือฟองน้ำที่ผมใช้ที่อาจารย์ใช้นะ แล้วก็ฉีกเป็นเล็กๆๆๆแล้วก็จุ่มซีเมนต์อย่างเดียวนะไม่ต้องใช้ทราย อะไรล่ะคุยเองเหรอ แหม ดูลมมันพัดดิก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 แต่ไม่แรงเท่าไหร่ครับดี น้ำขังตรงที่ ทำถนน ถนนจะขยายไปอีก3 เมตร กว้างไปอีก3 เมตร รถจะจอดได้ หลบกันได้สบายเลยทีนี้ อย่างน้อยเดือนหนึ่งก็ทำไปสัก4 วา 3 วา 4 วา ปีนึงก็เสร็จครับถนนเส้นนี้น่าจะเสร็จ